คลิปนี้ผมก็จะพามาดูอาชีพใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาอย่างง๊อไบ๊กันนะครับสำหรับอาชีพนี้เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับเพื่อเดินทางไปสู่แสน sub ด้วยกัน สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaMeHo TV คลิปนี้เราก็อยู่กันในเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3เนี่ยก็เป็นเกมแนว MMORPG ธีมกำลังภายในสุดอลังการนะครับมีให้เลือกเล่นมากกว่า 11 สำนัก ภาพสวยลื่น แถมตัวเกมเนี่ยยังมีการ cross platform สามารถเล่นได้ทั้งบนมือถือและบน PC ใครที่อยากจะลองเล่นเนี่ยก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยสำหรับอาชีพง๊อไบ๊ก็จะถูกอัปเดตเข้ามาใน patch ล่าสุดนะครับในวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมา อาชีพนี้เนี่ยจะมีความโดดเด่นในด้านไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยเริ่มจากในเรื่องของธาตุเนี่ยง๊อไบ๊ก็จะเป็นธาตุน้ำนะครับเช่นเดียวกับฉางเกอและวังวาลี สามารถเล่นได้ทั้งเพศหญิงและก็เพศชายเลยสำหรับความถนัดนะครับก็จะเป็นเรื่องของ damage แล้วก็การเอาตัวรอด โอเคมาดูที่ skill กันดีกว่านะครับว่าอาชีพนี้เนี่ยมี skill อะไรบ้างสำหรับอาชีพง๊อไบ๊เนี่ยก็จะมี skill ที่ค่อนข้างซับซ้อนพอสมควรนะครับสามารถสลับเล่นได้ทั้ง damage และก็ support เลย ผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับคำพูดอาจจะไม่ตรงกับคำอธิบายในเกมเป๊ะๆอย่างแรกที่ต้องรู้นะครับคือง๊อไบ๊เนี่ยจะมี skill ที่สามารถกำหนดรูปแบบของ skill ได้หลากหลายนั่นก็คือ skill นี้นะครับ skill ที่ 5 ซึ่ง skill นี้เนี่ยคร่าวๆก็จะเป็นการดีดพิณนะครับหลักๆก็จะเป็นการเพิ่มเกจค่าพลังทางด้านซ้ายมือตรงนี้ ส่วนรูปแบบที่ใช้บ่อยที่สุดเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของกาวซานลู่ยู่นะครับซึ่งผมก็จะขอเรียกสถานะนี้ว่าสถานะพิเศษแล้วกันนะครับเรียกง่ายดีโอเคมาดู skill ที่1นะครับรูปแบบที่ 1 ก็จะเป็นการโยน skill ออกไปใส่ศัตรูในระยะ 14 เมตรนะครับศัตรูที่อยู่ในระยะ 6 เมตรเนี่ยจะได้รับผลลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ 25% แล้วก็สร้างความเสียหาย 600% ของพลังโจมตี หากอยู่ในสถานะกาวซาลูยูเนี่ยก็จะใช้ค่าพลัง 25 หน่วยนะครับในการระเบิดและเปลี่ยนคลื่นเสียงนะครับเป็นการแตกร้าวของน้ำแข็ง ซึ่ง damage ก็จะเพิ่มเป็น 800% ค่าพลังตรงนี้ก็เรียกง่ายๆก็คือเกจท่าไม้ตายนั่นเองนะครับส่วน passive เนี่ยเมื่อเริ่มใช้ skill จะทำ damage ต่อเนื่องskill นี้สามารถอัพเพื่อเพิ่ม damage ตรงนี้ได้เป็นแบบนี้นะครับนี่ สามารถโยน skill เข้าไปในดงศัตรูได้เลย ประมาณนี้จะทำ damage 2จังหวะนั่นเองโอเคต่อมาเป็นรูปแบบที่2นะครับรูปแบบนี้ก็จะเป็นการ buff พันธมิตรรอบตัวเป็นวงกว้างนั่นเองนะครับจะลบล้างสถานะควบคุมแล้วก็มอบเกราะ 10% ของ Max HP ตนเอง และมอบเอฟเฟกต์สอดคล้องนะครับเอฟเฟกต์นี้ก็เมื่อผ่านไป 6 วินาทีเนี่ยจะฟื้นฟู HP 280% ของค่ารักษา แต่หากเป้าหมายเลือดต่ำกว่า 60% นะครับผลของ skill นี้จะทำงานทันที โดยจะฟื้นฟู HP 180% ของค่ารักษาแทนและหากอยู่ในสถานะพิเศษนะครับกาวซาลูยูเนี่ยก็จะใช้ค่าพลัง 25 หน่วยนะครับในการอัปเกรด skill นะครับให้เพิ่มค่ารักษาเนี่ยเป็น 120% แล้วก็สร้างความเสียหายแก่ศัตรูในระยะ 3 เมตรเนี่ย 320% เลยนะครับจะเสริมตรง damage เข้ามามาดู skill กันนะครับ skill ก็จะเอาตัวเองเนี่ยเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็ buff พันธมิตรรอบตัว แบบนี้เลย หลังหมดผลของ skill ก็จะ heal ด้วยนะครับ โอเคต่อมาเป็น skill ที่2นะครับรูปแบบที่1 skill นี้เนี่ยจะเป็นการปล่อยพายุออกไปข้างหน้านะครับสร้างความเสียหาย 720% และทำให้ศัตรูเนี่ยลอยขึ้น 3 วินาทีหากอยู่ในสถานะพิเศษนะครับหรือว่ากาซาลูยูเนี่ยก็จะทำให้เพิ่ม damage เป็น 900% นั่นเองแล้วก็มี passive ด้วยนะครับหลังใช้ skill นี้แล้วเนี่ยความเสียหายในการโจมตีครั้งถัดไปจะแรงขึ้น 10% สามารถอัพเพิ่มความเสียหายครั้งถัดไปได้รูปแบบ skill ก็ประมาณนี้ เป็นเส้นตรงนะครับทำให้ศัตรูติดลอยได้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนมอนนิดนึงดีกว่านะครับมอนน่าจะบางเกินไปมาลองกับตัวที่มันหนาๆหน่อยนะฮะมีเลือดหน่อยนะครับนี่เลยแบบนี้เลยปึ๊บ ติดสถานะลอย3วินาทีก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ นานมากเลยโอเคต่อมาเป็น skill 2รูปแบบที่2นะครับ skill นี้เนี่ยก็จะเป็นการลบล้างสถานะควบคุมของตัวเองนะครับแล้วก็พุ่งไปหาศัตรูในระยะ4เมตรจากนั้นก็จะผลักศัตรูรอบตัวออกไป6เมตรนะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย 520% ของพลังโจมตีระหว่างใช้ skill นี้เนี่ยจะไม่ถูกควบคุมด้วยนะครับแล้วก็หากอยู่ในสถานะพิเศษนะครับก็จะใช้พลัง 25 หน่วยนะเปลี่ยน skill เป็นผลักออกไป 8 เมตรแล้วก็เพิ่ม damage เป็น 760% นะครับส่วน passive นะครับหลังใช้ skill นี้เนี่ยภายใน 3 วินาทีนะครับก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และไม่ถูก skill ควบคุมด้วยสามารถอัปเกรดเพื่อเพิ่มความเร็วได้นะฮะ โอเคมาดูกันครับหน้าตาของ skill เป็นประมาณนี้เราสามารถกำหนดทิศทางได้ ปึ๊บแล้วก็ดันออกไป ประมาณนี้เลยแล้วก็ภายใน3วิเราจะไม่ถูกควบคุมนะครับต้านทานสถานะผิดปกติโอเคต่อมาเป็น skill ที่3นะครับรูปแบบที่1สำหรับ skill นี้เนี่ยจะเป็นการปล่อย skill ออกไปในระยะ4เมตรนะครับสร้างวงคลื่นเสียงความกว้าง8เมตร skill นี้จะอยู่ได้5วินาทีโดยศัตรูที่อยู่ในวงเนี่ยจะได้รับ damage 1,240% นะครับของพลังโจมตีและลดความเร็วในการเคลื่อนที่ 20% ลงทุกๆวินาทีและหากตัวเราเนี่ยอยู่ในวงนะครับก็จะเป็นการป้องกันการควบคุมด้วยนะครับหากอยู่ในสถานะพิเศษนะครับก็จะใช้ค่าพลัง25หน่วยเนี่ยเปลี่ยน skill นี้ให้เป็นพายุหิมะนะครับจะเพิ่มความเสียหายเป็น 1,480 และหากศัตรูอยู่ในพื้นที่ครบ3วินาทีเนี่ยก็จะติดสถานะแช่แข็งนะครับส่วนตัวเราที่อยู่ในหิมะเนี่ยก็จะได้รับผลต้านควบคุมแล้วก็ต้านใบด้วย เดี๋ยวลองดูนะครับ skill นี้ พายุน้ำแข็ง อันนี้เป็น skill ที่ผมอัปเกรดแล้ว ประมาณนี้เลยนะครับลดความเร็วแล้วก็ติดแช่แข็งถ้าอยู่เกิน3วินาที ส่วน passive นะครับก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในวงนั่นเองนะครับแล้วก็จะทำการล้าง debuff 1ครั้งให้เพื่อนร่วมทีมด้วยต่อมาเป็น skill ที่3นะครับรูปแบบที่2อันนี้ก็จะคล้ายๆกับ skill รูปแบบที่1นะครับก็คือปล่อย skill ออกไปในระยะ4เมตรนะครับทุกๆวินาทีเนี่ยก็จะเป็นการฟื้นฟู HP 132% ของค่ารักษาแล้วก็เพิ่มผลเสียงสะท้อนสายดนตรีด้วยนะครับหากอยู่ในสถานะพิเศษเนี่ยก็จะใช้พลัง25หน่วยในการเปลี่ยนรูปแบบของ skill นะครับเป็นการดึงศัตรูในระยะ8เมตรเนี่ยเข้ามาหาเราแล้วก็สร้างความเสียหาย 160% นะครับของพลังโจมตีและเพิ่มการฟื้นฟู HP เป็น 152% นะครับ ยังไม่หมดนะครับก็จะมีการเพิ่มเสียงคำรามมังกร5วินาทีด้วยนะครับเอฟเฟกต์นี้ก็คือทุกๆวินาทีเนี่ยก็จะสร้างความเสียหาย 152% แก่ศัตรูในระยะ5เมตรด้วยแล้วก็ฟื้นฟู HP พันธมิตรอีก 152% ด้วยนะครับ skill นี้ก็จะดูซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับนี่นะครับพอเราอยู่ในสถานะพิเศษเนี่ยนะครับก็จะเป็นรูปน้ำแข็งแบบนี้ รูปแบบของ skill ก็จะเป็นรูปมังกรนะครับถูกเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับเป็นการรวบ ปึ๊บ ประมาณนี้เลย นี่ครับคลื่นเสียงมังกรก็จะประมาณนี้ เป็นคลื่นกระแทกออกไปจะเป็นการทำ damage พร้อมกับ heal ไปด้วยนะครับสำหรับ passive skill นี้เนี่ยคลื่นเสียงสะท้อนทุกครั้งจะฟื้นฟู HP แล้วก็ล้าง debuff เป้าหมายด้วยนะครับรวมถึงหากอยู่ในสถานะพิเศษเนี่ยก็จะลด damage ที่ได้รับลง 10% ด้วยฟังดูก็อาจจะดูซับซ้อนนิดนึงนะครับเอาง่ายๆเลย skill นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานะพิเศษนะครับหรือว่าเกาซาลูยูเนี่ยก็จะเป็นการรวบศัตรูพร้อมกับทำ damage แล้วก็ heal ไปด้วยนะครับแล้วก็ล้าง debuff ไปด้วย skill นี้ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีมากๆเลยทีเดียวแถม passive เนี่ยก็จะทำให้เราได้รับ damage ลดลงด้วยนะครับลด damage เริ่มต้นที่ 10%ต่อมาก็จะเป็น skill ที่4นะครับรูปแบบที่1 skill นี้ก็จะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับรูปแบบที่1เนี่ยจะเป็นการปล่อยคลื่นพลังรอบตัวนะครับทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังแล้วก็สร้างความเสียหาย 840% นะครับของพลังโจมตีส่วนเอฟเฟกต์ skill นี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปตามรูปแบบท่วงทำนองนะครับอย่างที่เกริ่นไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยอาชีพนี้สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบของ skill ได้อิสระเลยก็จะมีทั้งหมด5ท่วงทำนองด้วยกันโดยท่วงทำนองที่ใช้บ่อยที่สุดเนี่ยก็คือกาวซาลูยูนะครับเป็นการเสริม skill แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ตายตัวนะครับอยู่ที่ผู้เล่นด้วยว่าชอบรูปแบบของ skill ไหนก่อนจะไปดูท่วงทำนองเนี่ยก็เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับอาชีพนี้ก็จะมี skill ที่5นะครับนี่ skill กำหนดท่วงทำนองก็จะเป็นการดีดพิณเพื่อกำหนดรูปแบบของ skill นะครับ เป็นแบบนี้เลยปึ๊บ แต่ก็จะหยิบพิณขึ้นมาแล้วก็กำหนดเลยนะครับว่าเราจะใช้ท่วงทำนองแบบไหนโดยการกดท่วงทำนองเนี่ยจะสามารถกดได้ทั้งหมด4ครั้งด้วยกันนะครับโดยการกด skill เนี่ยหากเรากด skill ไหนเป็น skill สุดท้ายก็จะเป็นการกำหนดเป็นท่วงทำนองนั้นนะครับอย่างเช่นผมต้องการกำหนดเป็นท่วงทำนองนี้ กดทุกอย่างเลยแล้วก็จบที่ skill แรก ก็จะเป็นท่วงทำนองแรกนะครับนี่ประมาณนี้เลย คร่าวๆนะครับมาดูกันต่อนะครับโอเคสำหรับท่วงทำนองที่1เนี่ยก็จะทำให้ศัตรูติดใบ้เป็นเวลา3วินาทีนั่นเองนะครับต่อมาทำนองที่2นะครับจะเป็นการลบล้าง debuff ให้กับเพื่อนร่วมทีมและหากล้างสำเร็จเนี่ยก็จะมอบโล่ 10% ของพลังชีวิตด้วยโล่จะอยู่ได้4วินาทีท่วงทำนองที่3นะครับก็จะเป็นการทำ damage 560% ของ damage พื้นฐานท่วงทำนองที่4นะครับก็จะเป็นการฟื้นฟูนะครับหรือว่า heal เพื่อนร่วมทีม 420% ของค่ารักษาส่วนท่วงทำนองที่5นะครับก็คือกาวซาลูยูเนี่ยที่ใช้บ่อยๆก็จะใช้25 หน่วยค่าพลังนะครับในการปล่อยคลื่นเยือกแข็งสร้างความเสียหาย 140% แก่ศัตรูและทำให้ศัตรูเนี่ยติดแช่แข็งเป็นเวลา3วินาทีนะครับส่วน passive นะครับ passive ก็หลังใช้ skill นี้เนี่ยจะได้รับโล่ 9.5% นะครับที่เลเวล19 แล้วก็จะเพิ่มโล่ตามจำนวนศัตรูที่โดนโจมตีด้วยนะครับก็จะเป็นตัวละ 5.7% นะครับสำหรับเลเวล19 ก็เดี๋ยวลองดูท่วงทำนองที่1ก่อนเลยแล้วกันนะครับให้ดูแบบคร่าวๆนี่แล้วก็ใช้ skill ที่5นะครับเปิดพิณขึ้นมาแล้วเราก็เล่นดนตรีไปนะครับให้มันจบที่ท่วงทำนองที่1นี่นะครับ จากนั้นก็กดใช้ได้เลย มาเป็นอย่างนี้นะครับเป็นใบ จะใบศัตรู3วินาทีนั่นเองจะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีได้เรื่อยๆเลยนะครับอยู่ที่ท่วงทำนองของเราเลยจะใช้ใบจะใช้ฮิวจะใช้อะไรก็แล้วแต่เลยนะครับประมาณนี้เลยอันนี้ก็เราก็เลือกใช้งานได้โอเคต่อมามาดูรูปแบบที่2กันนะครับสำหรับ skill 4รูปแบบที่2เนี่ยก็จะเป็นการปล่อย skill ในระยะ4เมตรนะครับเป็นพื้นที่วงกว้าง skill นี้เนี่ยจะอยู่ได้5วินาทีนะครับศัตรูที่อยู่ในวงจะได้รับ damage 1,160% และติด mini stun อย่างต่อเนื่องในระหว่างที่ใช้ skill นี้เนี่ยเราก็จะไม่สามารถใช้ skill อื่นได้นะครับสามารถกดซ้ำเพื่อเก็บพิณแล้วก็เพื่อหยุด skill ได้ ท่วงทำนองที่1นะครับก็จะเป็นการห้ามใช้วิชาตัวเบานะครับศัตรูจะไม่สามารถ dash ได้นั่นเองนะครับ ท่วงทำนองที่2ก็จะเป็นการขจัดผลเสียแล้วก็กันใบให้กับเพื่อนร่วมทีมในระยะของ skill ด้วยในวงของ skill ส่วนท่วงทำนองที่3เนี่ยก็จะเป็นการสร้าง damage 1080% ของ damage พื้นฐานท่วงทำนองที่4ก็จะเป็นการ heal เพื่อนร่วมทีม 920% นะครับของค่ารักษาส่วนท่วงทำนองที่5เนี่ยกาวซาลูยูนะครับใช้ค่าพลัง 25 หน่วยนะครับเปลี่ยนพื้นที่เป็นน้ำแข็งสร้าง damage 140% และมอบผลแช่แข็งเป็นเวลา 3 วินาทีนะครับแล้วก็มี passive ด้วยเมื่อเก็บพิณนะครับก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยล้างสถานะควบคุมและทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะ 10 เมตรกระเด็นด้วยนะครับพร้อมกับสร้างความเสียหาย 214% ของพลังโจมตีสามารถอัพเพิ่มเพื่อเพิ่มพลังโจมตีตอนเก็บพิณได้ เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของท่วงทำนองที่4แล้วกันนะครับฮิวเพื่อนร่วมทีมก็จะเริ่มตั้งแต่เปิดพิณขึ้นมานะครับแล้วก็ไล่เลย กดอะไรก่อนก็ได้นะครับแล้วก็จบที่ท่วงทำนองที่4แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นการ heal นะครับ นี่ก็จะเป็นการ heal ไปด้วยนะครับ แล้วก็ mini stun จากสกิลหลักด้วยนะครับ โอเคมาดูรายละเอียดสกิลที่ 5 กันดีกว่านะครับสกิลที่ 5 ก็คือสกิล key หลักของอาชีพนี้เลยก็คือการเล่นดนตรีนั่นเองนะครับ หยิบพิณมาเล่นดนตรีสำหรับสกิลนี้เนี่ยเมื่อกดใช้นะครับ ตัวเราก็จะเข้าสู่สถานะไร้ตัวตนนะครับ ซึ่งไร้ตัวตนในที่นี้เนี่ยไม่ใช่การหายตัวนะครับ แต่เป็นแค่เหมือนรูปแบบของเราเฉยๆในสถานะไร้ตัวตนเนี่ยก็ภายใน 6 วินาทีนะครับสกิลทั้งหมดจะถูกเปลี่ยนเป็นการเล่นดนตรีแทน อย่างที่เพื่อนๆเห็นมาก่อนหน้านี้นะครับ ทุกการใช้สกิลเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มเวลา cooldown 3 ใน 4 วินาที ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคือทำให้ศัตรูวนสกิลได้ช้าลงหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ แต่หลักๆแล้วเนี่ยก็คือระหว่างที่เราอยู่ในสถานะไร้ตัวตนเนี่ยเราจะถูก damage ลดลง 60% เลยนะครับ และก็จะไม่ถูกควบคุมและใบ้ด้วย พร้อมกับยังสามารถเคลื่อนไหวได้อีกด้วย นี่ครับ เราเล่นดนตรีจะโดนเบาลง 60% แล้วก็เคลื่อนไหวได้ สกิลทั้งหมดก็จะถูกเปลี่ยนให้เป็นดนตรีแทนนั่นเอง แต่การเล่นดนตรีเนี่ยก็จะไม่ใช่การเล่นธรรมดานะครับ มีเอฟเฟกต์ของการเล่นด้วยสำหรับการเล่นดนตรีนะครับถ้าเกิดว่าใช้สกิลที่ 6 นะครับ หรือว่าเสียงของพระราชวังเนี่ยสกิลนี้ความสามารถก็คือจะมอบโล่ให้กับพันธมิตรในระยะ 15 เมตรนะครับ เป็นเวลา 5 วินาที ส่วนโล่นะครับก็เป็น 5% ของพลังชีวิตนั่นเอง ส่วนถ้าเกิดว่าเรากดสกิลที่ 1 เนี่ยก็คือเสียงแห่งความเศร้านะครับ อันนี้ก็จะทำให้ศัตรูติด stun เป็นเวลา 1 วินาทีแบบนี้เลย เสียงแห่งความเศร้า ปั้ง stun ศัตรูได้นะครับ 1 วินาที โอเคต่อมาถ้าเกิดว่าเรากดสกิลที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นการล้าง debuff ทั้งหมดเลยนะครับ ให้กับพันธมิตรในระยะ 15 เมตร หากล้างสำเร็จเนี่ยก็จะเป็นการฟื้นฟู HP ด้วย 50% ของค่ารักษา ต่อมาเป็นสกิลที่ 3 นะครับ ถ้าเรากดสกิลที่ 3 ระหว่างดีดพิณเนี่ยจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรู 100% นะครับของพลังโจมตีในระยะ 15 เมตร โอเค ต่อมาเป็นสกิลที่ 4 นะครับ เราก็จะสามารถฮิวเพื่อนร่วมทีมนะครับด้วย 80% ของค่าฟื้นฟู หลังจากจบสถานะไร้ตัวตนเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูรอบๆตัวเองนะครับ 15 เมตร โดยเกจท่าไม้ตายของเราเนี่ยหรือว่าเส้นสายดนตรีเนี่ยทุกๆ 25 หน่วยก็จะเพิ่ม damage อีก 150% นะครับ หมายความว่าเราสามารถเก็บได้ถึง 100 หน่วย หรือก็คือ 600% ของ damage พื้นฐานนั่นเอง สกิลนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดสถานะของสกิลอื่นๆทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ากดสกิล 6 นะครับ เป็นสกิลปิดท้ายเนี่ยก็จะเข้าสู่สถานะกาวซาลูยูก็จะเสริมความแข็งแกร่งของสกิลทั้งหมดที่เรามีนะครับ ตามเงื่อนไขตรงนี้กาวซาลูยู ก็สำหรับอาชีพง๊อไบ๊เนี่ยเป็นอาชีพที่สามารถพลิกแพลงปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นได้ตลอดเวลาเลย จะทำ damage ล้าง debuff heal ป่วนได้หมดเลยนะครับ อยู่ที่ผู้เล่นเป็นคนกำหนด แต่ด้วยความที่เล่นได้หลากหลายเนี่ยก็อาจจะทำให้อาชีพนี้ดูซับซ้อนพอสมควรนะครับ อาจจะต้องใช้ความชำนาญในการเล่น แต่หากฝึกจนเชี่ยวชาญแล้วเนี่ยรับรองว่าเป็นอาชีพที่แข็งแกร่งมากเลยทีเดียว โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวอาชีพง๊อไบ๊แบบเข้าใจง่ายๆสำหรับเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3เนี่ยก็เปิดให้บริการแล้ววันนี้นะครับ ใครที่อยากจะลองเล่นเนี่ยก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปหรือตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้ เล่นได้ทั้งระบบ Android iOS และบน PC เลย บอกเลยว่า PC เนี่ยภาพสวยลื่นมากๆนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ